ชาวเน็ตชื่นชมเจ้าคุณพระสินีนาฏหยิบทิชชู่ที่ประชาชนยื่นให้พับเก็บอย่างดีตรึงใจคนดูภายหลังจากเสร็จสิ้นการทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเพื่อทรงเครื่องสำหรับฤดูหนาวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศ์ทรงพระดำเนินจากหน้าศาลายาสหทัยสมาคมเพื่อทรงทักทายประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดทั้งนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้เข้าร่วมในพิธีด้วยและยังได้ออกมาทักทายประชาชนและระหว่างที่กำลังทักทายกับประชาชนนั้นมีประชาชนคนหนึ่งได้ยื่นกล่องทิชชู่ให้เจ้าคุณพระสินีนาฏซับเหงื่อซึ่งเจ้าคุณพระสินีนาฏได้หยิบกระดาษทิชชู่2แผ่นเพื่อซับใบหน้าและมิใช่เพียงหยิบใช้เท่านั้นเจ้าคุณพระสินีนาฏยังได้พับทิชชู่เก็บใส่กล่องให้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์คลิปพร้อมกับข้อความระบุว่ามิใช่เพียงแต่หยิบใช้เท่านั้นแต่นี่คือการสร้างความประทับใจใส่ใจรายละเอียดเล็กๆให้ตรึงใจคนดู
รักพระองค์นะคะ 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 ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ